สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันจะพาไปร้านตัดผมสุดพิเศษ ร้านนี้ไม่ได้ตัดแค่ผมนะ แต่ตัดไอเดียรกๆทิ้งได้ด้วย เมื่อวานนี้ฉันมีไอเดียแย่ๆเต็มหัวเลย แบบว่าอยากกินแต่ขนมหวาน ไม่ทำการบ้านอะไรแบบนี้ พอเข้าไปในร้าน พี่ช่างตัดผมก็ทักทายอย่างใจดี สวัสดีจ้า หนูอยากตัดอะไรดีวันนี้ ฉันก็บอกไปว่า หนูอยากตัดไอเดียรกๆทิ้งค่ะ พี่ช่างขำแล้วบอกว่าได้เลย ที่นี่เราเชี่ยวชาญเรื่องนี้ที่สุด แล้วพี่ช่างก็เริ่มตัดผมให้ฉัน ตัดไปก็เล่านิทานสนุกๆไปด้วย พอตัดเสร็จ